สวัสดีครับ meehousethebuilder นะครับ วันนี้จะมาสาธิตนะครับ ไม้สามประเภทที่ใช้ในงานเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปนะครับผม ครับประเภทแรกนะครับคือไม้ MDF นะฮะ ไม้ประเภทนี้นะครับสามารถใช้ติดผิวได้หรืออาจจะใช้ในงานโครงสร้างได้บางประการนะครับ ส่วนใหญ่งานโครงสร้างที่จะใช้ก็คือพวกที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่โฆษณาตามทีวีหลักๆจะใช้ไม้ประเภทนี้นะครับผม อันที่สองนะครับคือไม้อัดนะครับ ไม้ที่นำมาวันนี้นะครับมีความหนาถึง ยี่สิบ มิลนะครับผม ครับและประเภทที่สามที่มานำมาวันนี้นะครับก็คือไม้อัดที่ ใช้เป็นหน้าวีเนียร์นะครับ หน้าวีเนียร์คือหน้าที่เอาเยื่อไม้นะฮะของประเภทไม้ต่างๆมาปิดบนไม้อัดทีนึงนะครับ อันนี้จะเป็นไม้อัดหน้าวีเนียร์ลายสักนะครับจากภูเขานะครับ ที่เป็นที่นิยมมากนะครับผม ครับไม้ MDF นะฮะจะมีพื้นผิวนะครับที่เรียบเสมอกันนะครับผม สามารถนำไปทำสีได้นะครับ ผลงานที่เรียบเสมอกันและก็ทำสีง่ายนะครับผม นะสังเกตนะครับผมมีความแข็งแรงนะครับ ถ้าไม่โดนความชื้น ลำดับต่อไปนะครับคือไม้อัดนะครับ ที่นำมาวันนี้คือไม้อัดที่มีความหนาถึง ยี่สิบ มิลนะครับเราสามารถนำไปใช้ในงานโครงสร้างบางบางอย่างได้นะครับผม มีความแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ส่วนความหนาเนี่ยเราสามารถเลือกความหนาได้นะครับ มีตั้งแต่สี่มิลขึ้นไปนะครับผมเห็นไหมครับแข็งแรงมากนะครับ สามารถนำมาเคาะศีรษะได้นะครับ ศีรษะจะไม่แตกครับโอ้น่าจะเคาะแรงๆก็อาจจะแตกครับ ลำดับต่อไปนะครับผมเป็นไม้อัดนะครับลายหน้าวีเนียร์นะครับจากภูเขานะสังเกตได้นะมีความเรียบนะครับ สวยงามลายไม้สวยงามนะครับเพราะทำจากเนื้อไม้จริง สังเกตได้ครับมารูปกันหน้าโอ้โหมีความสุขมากมีความเรียบกริบเลยนะครับผม ครับผมที่จะนำมาสาธิตในวันนี้นะครับกับผมขอสาบานด้วยเกียรติลูกเสือสำรองนะครับว่าเราสาธิตด้วยความจริงใจนะครับ ไม่มีการตัดแต่งภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับโอ้โหพระเจ้าจอร์จเป็นยอดมากเลยเออ ครับเราจะมาทดสอบด้วยน้ำนะครับ น้ำจากเทือกเขาอันไตนะครับผมน้ำ น้ำนี้นะครับมีความฉ่ำเย็นลองดูนะครับเหมาะกับอากาศร้อนๆแห่งประเทศไทยนะครับ ครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ เรามาเริ่มลงมือทดสอบกันดีกว่าครับผม จุ่มน้ำลงไปเลยนะครับไม่ต้องรอให้กระตัดริบบิ้นครับจุ่มเข้าไปครับจุ่มเข้าไปกดแน่นๆนะฮะแน่นๆให้น้ำซึมเข้าไป ในส่วนของอนูของไม้อัด และและไม้ประเภทต่างๆนะครับ อ่าผมจะลองเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆนะครับผมจะแช่ลงไปอย่างนี้นะครับ กดเลยนะครับ กดให้จมนะฮะถ้าลอยปุ๊บเนี่ยอาจจะหาว่าเราทดสอบได้ไม่เต็มที่นะครับ ต้องกดให้แน่นๆนะครับผม ครับอ่ะลองดูนะครับว่าโดนน้ำนะครับ จะเป็นอะไรบ้างนะครับ โดนน้ำภายในเวลาไม่กี่วินาทีนะครับ ก็จะชุ่มไปด้วยน้ำนะครับ แผ่นที่หนึ่งนะครับเป็น MDF แผ่นที่สองก็คือไม้อัดจากลายภูเขานะครับ เรียบเหมือนเดิมนะครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับผม ขูดนะครับ หน้าวีเนียร์ไม่หลุดนะครับผม ส่วนตอนต่อไปนะครับ สุดท้ายก็คือไม้อัดยังยี่สิบมิลนะครับ เห็นว่ายังเหมือนเดิมนะครับ สภาพไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังแข็งแรงเหมือนเดิม อย่ากระนั้นเลยนะครับ เรานำมาจุ่มไว้ให้นานขึ้นดีกว่าครับผม เราจะแช่ไว้ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ แล้วดูนะครับว่าเกิดอะไร ครับ อันนี้นะครับผ่านไปแล้วนะครับ สาม ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ไม้อัดสักนะครับ สังเกตเห็นได้ว่านะครับผมยังสภาพดีอยู่นะฮะ ตรงขอบไม้หรือว่าตรงสันไม้ที่มีรูพรุนเยอะๆที่น้ำเข้าได้เยอะๆเนี่ย ไม่มีอาการปริหรือฉีกออกนะครับผม อ่า สังเกตนะครับ หน้าวีเนียร์ลองเอาเล็บขูดดูก็ไม่มีการหลุดร่อนนะครับผม แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ อันต่อไปนะครับเป็นไม้นะครับ ไม้อัดนะครับ หนา ยี่สิบ มิลนะครับ สังเกตได้ว่าก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ตามขอบตามสันที่มีรูพรุนเยอะๆที่น้ำสามารถเข้าได้เยอะๆเนี่ย ก็ไม่เกิดอาการปริหรือฉีกออกนะครับผมยังแข็งแรงอยู่นะครับ เราโยนไปเลยครับ เห็นไหมครับ ไม่เกิดอะไรขึ้น ส่วน MDF นะครับ หลังจากที่เราแช่ประมาณ สาม ชั่วโมงสังเกตได้นะครับว่า ตัวบริเวณสันเริ่มมีอาการพองนะครับ หรือมีหรือมีอาการผิดรูปนะครับ ให้ดูนะครับ เนื่องจากว่าน้ำได้ซึมเข้าไปนะครับ แล้วเข้าไปแช่อยู่ในบริเวณตัวไม้ MDF นะครับทำให้เกิดอาการผิดรูปได้นะครับ ถ้าเห็นไหมครับ ตอนตอนขอบเห็นไหมครับ น้ำนะครับ เห็นไหมครับ เป็นรู้สึกเหมือนเป็นเหมือนเป็นสันเป็นคลื่นขึ้นมานะครับ ไม้มีอาการบิดตัวผิดประเภทนะครับ การไม่ได้ต่อไปนะครับ นี่เป็นการสาธิตคร่าวๆในวันนี้นะครับ ยังไงขอขอบพระคุณมากนะครับผมที่ชมการสาธิตของผมจนจบคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ
Audio Jungle.